สวัสดีครับผม ต่อจากคลิปที่แล้วครับผม ที่ผมทำเก็บเสียง เนาะเดี๋ยว คลิปนี้นี่ครับผมจะลองมา test กันเนาะ แต่ผมจะ test ด้วยเจ้าตัวนี้ครับผมเป็นระบบแก๊สเนาะ ระบบลมตอนนี้ผม กำลังรื้อทำความสะอาดอยู่เนาะ ก็เลยยังไม่ได้ประกอบครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงอันนี้ไปคร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะลงแก๊สให้ดูให้ลงลมให้ดูครับผม อันนี้ผม จะ test แบบเปล่าๆก่อนนะ มันจะได้ยินเสียงชัดมากเนาะถ้าเป็นตัวนี้ มาฟังเสียงเปล่าๆก่อนครับ ฟังดูเลยครับผม ครั้งหนึ่งเนาะ ฟังเลยครับผม ดังดังมากครับผมตัวนี้ เนี่ยผมใส่แล้วจะใส่เก็บเสียงเลยครับผม นี่ หมุนเข้าไปก็พอดีครับผม เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ ฟังเสียงใกล้ๆเลยครับผม ตัวนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม เนี่ย ลดไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผมไม่ใช่ว่า ไม่ได้ลดนะครับผม เสียงยังกับ หนังจีนเลยครับผมปืนจิ้วจิ้ว นะครับผมฟังเสียงดูได้เนาะ ประมาณนี้ครับผมมันหลุดครับผมเสียงมันดังมันหลุดนะเมื่อกี้เดี๋ยวใหม่ครับผม เอามันหลุดครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ที่ผมทำมาเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม เจ้าตัวนี้เนาะนี่ครับผม ใช้ได้เลยครับผม ขอบคุณครับ